สวัสดี <laughs> ว้ายหนาว จริงๆแล้วอากาศหนาวๆน่าจะมาพร้อมกับความคึกคืนคึกคืนคึกคืนนะแต่พยาวัดดันมากับเพลงเศร้าๆเพลงเพราะๆซึ้งๆมาฝากน้องๆพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ตอนนี้ก็บ่าย3 โมงกว่าๆป้าธัญวัฒน์ต้องป้าจะมาทำงานโอ้เก็บแอบหลายอย่างแล้วก็พับแล้วส่งของให้ลูกค้านะวันนี้ออเดอร์มาเพียบเลย <laughs> วันนี้ส่งออเดอร์ของให้ลูกค้าเพียบเลยวันนี้ก็มาพร้อมกับความคึกคืนคึกคืนคึกคืนล่าเริงบานแล้วก็ป้าธัญวัฒน์ก็จะงวงเงียเดี๋ยวจะกินกาแฟนะเรากินกาแฟดีกว่าเนาะ ใครอยากกินกาแฟบ้างเอ่ยมาได้เลยนะ
คิดฮอดทุกวัน ไกลกัน
เพราะไหมเพลงเพราะไหมเพราะไหม
แล้วฝัน บ่ดี คิดหา
<laughs> วันนี้ป้าธัญวัฒน์กินกาแฟแล้วนะคะ
วิธี สื่อสารใจยันน้องอายก่อ
SM กาแฟ ป้าธัญวัฒน์นั้นกินกาแฟนี้กินทั้งตอนเช้าตอนบ่ายนะตอนเช้าก็กินนะ
บ่เลือกเวลาแม้แต่วันพระ ยังอยากอวยพ
แต่ว่ากินทีละครึ่งซองนะ
ร เพราะใจเฝ้า
เช้าป้าก็กินผสมกับชานมแล้วก็บ่ายๆนี้ป้าก็จะกินกับผสมกับชานมอีกนะคะ
วอน รอเทศกาลบ่ไหว รอวาเลนไทน์
เพราะไห มเพลงเพราะไหม
หนึ่งปีก็มีครั้งดี
จริงๆมันต้องฟังเพลงคึกคืนคึกคืนล่าเริงเบิกบานนะ
ดอกฮักคงเหี่ยว
แต่ว่า
ถ้ารอส่งแค่ปี
ป้าธัญวัฒน์ก็หาเพลงซึ้งๆมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ใหม่ คนคิดฮอดกันบ่เกี่ยวกับวันสำคัญใดๆหากเจ้าจำเขินใจ
SM ชานม ช่วยกระชับทำให้เราหุ่นฟิต
ขอบอกอย่างนี้แล้วกั
firm แล้วระบบไหลเวียนของโลหิตเราด้วยนะคะ
น
มีหลายตัวอย่างมีหลายอย่างที่ส่วนผสมนะคะโอ้ยขอโทษนะ
สุขสันต์ เนื่องในวันคิดฮอ
โอเคส่วนผสมหลายอย่างนะคะ
ด หา
น้องๆสนใจก็ทักเข้ามานะคะอยากกินกับป้าธัญวัฒน์ก็ทักเข้ามานะคะ
มากอดถักทอความฝัน ขออวยพรให้เจ้าฮักอายหลายขึ้นทุกวัน
อร่อยหอมช่วงบ่ายๆนี้จะงัวเงียเรากินตัวนี้ลงไปมันจะทำให้ช่วยให้เรากระชุ่มกระชวยแล้วกระฉับกระเฉงแล้วก็
อายก็คือกัน สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
หายงัวเงียหายง่วงนอนด้วยนะคะ มันช่วยให้เราระบบการไหลเวียนของโลหิตเราแบบว่าไม่อึมครึม ไม่อึมครึม
คิดฮอดหลายๆโปรดอภัยถ้าอายรบกวน ถ้าเห็นสมควรก็กรุณาตอบคำถามไทย
เพลงซึ้งๆ
ส่งสอขอสอ
ก็ไม่มีอะไรนะคะน้องจ๋าวันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็
ส่งได้เฉพาะ วันขึ้นป
มาคุยกับน้องๆก็
ีใหม่ ส่งหา
หลายๆอย่างก็มา
มาบอกใจ
ทักถามน้องๆนะคะถ้า
ได้บอกขอส่ง
ป้าธัญวัฒน์ก็เชิญชวนว่าอยากทำธุรกิจก็ให้เข้ามานะคะ
ทุกวัน
ตอนนี้ธุรกิจตัวนี้ของเราก็ มันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะมันทำง่ายนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวคนกินใช้ตอนนี้ขายดีมากนะไม่มีจะขายเลยนะคะ พร้อมกับเข้ามาฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะน้องจ๋า นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราจะได้รู้ว่าจะทำแบบไหน
สุขสันต์
อร่อยนะคะกาแฟหอม
เนื่องในวันคิดฮอด
ชื่นใจมากเลยหอมนะคะ
ส่ง หา มากอดถักทอความฝัน
สนใจก็เข้ามานะคะน้องจ๋า
ขออวยพรให้เจ้าฮักอายหลายขึ้นทุกวัน
ว่า
อายก็คือกัน
เพราะไหม
สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
หอมมากเลยเพลงก็เพราะ กาแฟก็อร่อย
ส่งสอขอสอ
คนกินให้ดูก็สวย
ส่งได้เฉพาะวันขึ้นปีใหม่
นี่ใครบอกป้าชัยวัฒน์บอกเองอ่ะ
ส่งหา มาบอกใจ
จริงๆต้องฟังเพลงคึกคืนร่าเริงมันให้หายหนาว
ได้บอกขอส่ง ทุกวัน ส่งหา ส่งใจ
คึกคืนคึกคืนร่าเริงร่าเริงเบิกบานให้หายหนาวนะคะแต่ว่า
ได้บอกขอส่งทุกวั
ไม่เป็นไรฟังเพลงซึ้งๆก็ได้นะ
น
ป้าชัยวัฒน์ก็ชวนน้องๆนะคะอยากทำในธุรกิจก็เข้ามาอยากมีรายได้อยากมีอาชีพที่มั่นคงนะคะ เป็นธุรกิจออนไลน์กึ่งเครือข่ายซึ่งมีระบบรองรับนะคะ เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่กำลังติดอันดับโลกอยู่ตอนนี้นะคะ กำลังไปทั่วโลกนะคะแล้วกับธุรกิจเป็นผลิตภัณฑ์ทุกตัวเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นดีนะคะผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งที่ครูเราผลิตมาเองนะคะครูสิตาพรสอนป้าแดงของเรา ผลิตผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนๆมนุษยชาตินะเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ได้กินได้ใช้ก็ให้มีสุขภาพจิตสุขภาพใจและร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนะ ผลิตออกมาก็เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ซื้อไปนะคะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะ ผลิตออกไปก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะน้องจ๋าเป็นผลิตเป็นอาหารเสริมที่แบบว่ากินแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะคะเป็นอาหารเสริมที่กินแล้วแบบว่าทุกคนกินทุกคนเห็นผลหมดเลยนะคะ ทุกคนกินทุกคนใช้แล้วได้ผลโอ้โหสุดยอดเลยนะน้องจ๋า อร่อยมากแล้วก็คุณภาพคับแก้วเลยนะคะ ธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ทำง่ายนะน้องจ๋าการที่จะทำธุรกิจง่ายเราก็ต้องมันก็ต้องอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะว่าผลิตภัณฑ์เรานั้น กินใช้แล้วมันเห็นผลไหมใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนกินใช้ไปเห็นผลมันก็สามารถบอกต่อกันได้ง่ายนะคะ ค่าตอบแทนก็สูงนะคะน้องจ๋า
ผู้บ่าวโลโซ
ครูเราให้ค่าตอบแทนสูงมากนะคะ
นั่งเข่งโซ โซเรื่อง
ทำง่ายมีทริปท่องเที่ยวมีทริปแลกทอง
ผู้สาว ที่เล่าเรื่องราว
แลกทองมีอะไรนะมีไม้แลกทองคำแลกบ้านแลกรถถ้าเราสะสมไม้ทองคำถ้าเราสะสมไม้แลกได้เยอะนะ
ฟังหมู่เว้า แล้วอายเมา ใจ มันสูญแผลเก่า
ทริปท่องเที่ยว
ให้คิดฮอดเจ้าเหงา
มีทุกเดือนนะ
เป็นตานาย
มันสุดยอดจริงๆนะคะ
อีกลีเหล่าซอยยัง
แล้วก็ ถ้าเราขึ้นผู้นำหลักแสนนี่ก็จะได้
บ่ได้ เฮ็ดให้อายกดเบอร์โทรหา
และเงินประจำตำแหน่ง 20,000 บาทบริษัทตอบแทน 20,000 บาททันที
ทั้งที่ฮู้
พร้อมกับ
ว่า เบิดแล้วล่ะสัญญาเคยหวัง
ผู้นำหลักแสนได้เงินเป็นแสนนะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเรามียอดสั่งซื้
รักเขาลวงพา ฮักอายห้ามทุกอย่างรัก
อรวมกับลูกทีมเราประมาณ 300,000 กว่าๆเนี่ยลูกทีมเรา4-5
ลา
คน6 คน 7 คนเนี่ย
แค่อยากรู้ข่าวอยากฟังคำเว้า
ยอดสั่งซื้อ รวมยอด เราก็
ละลายน้ำตา
ตัวเราเองเราก็จะได้ละ 20,000 บาทนะบริษัทตอบแทน 20,000 บาทแล้วก็ทริปท่องเที่ยวฟรี
เดินห่างเขาสักตามว่า เสียเวลาเว้าน้ำอายแน่
3 วัน 4 คืน 4 คืน 3 วัน <laughs> 3 คืน 4 วันพูดผิดอะไรนี่นะ
บอกฮักบอกแค่
โอ้โหน้องๆก็ไปกั่นจนไม่รู้จะไปประเทศไหนอำเภอไหนแล้วนะตอนนี้นะไปมากๆเลยนะ
ขอแค บ่นั้นจากหน่อย ขอเสียงค่อยๆมาต่อยหัวใจ
โอเคนะคะน้องจ๋าถ้าไงก็สนใจก็ทักเข้ามา อยากรู้ว่าอะไรอะไรมั่งก็ถามพระธัญวัฒน์เดี๋ยวพระธัญวัฒน์จะว่าให้เล่าให้ฟังนะ
ผู้แพ้ ถึงมีคนอื่นรบกวนช่วยฝืนเบิ่งใจ
โอเคนะคะ อยากรู้ว่าอะไรตอบแทนยังไงอะไรยังไง่ถามเข้ามาส่วนตัวได้เลยนะคะเดี๋ยวพระธัญวัฒน์จะเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็คุยกับน้องๆแค่นี้นะคะ
มันแน เสียงเพอจากเบอร์ผู้แพ้ คงบ่พัง หักนางดอกนา
โอเคนะคะ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันอีกทีนะคะ
ผู้บ่าวโลโซ นั่งเคียงโซ
สวัสดีจ้าน้องจ๋าโอเคค่ะ
โซเรื่องแฟน เก่า บอกเพื่อนว่าเมา เหล้ามันแห